C U Game On ร่วมเกาะติดสถานการณ์การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ ห้าสิบ ธรรมศาสตร์เกมกับทีมจุฬา
และในวันแรกของเรานะคะเพชรใสเนี่ยรู้ไหมว่าเราเนี่ยได้เหรียญทองแรกมาแล้วนะ
ไม่รู้เลยค่ะ
เพชรใสไม่รู้ได้ไงเนี่ยทีมจุฬาได้เหรียญทองเลยนะ ตอนนี้นะคะยูยิสุนะคะก็ให้หนึ่งเหรียญทองกับทีมจุฬาของเราเรียบร้อยแล้วค่ะเย้
ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเราก็ไปดูกีฬาประจักษ์ศิลัตมา
เอ๊แล้วปัญจศีลัตเนี่ยคือกีฬาอะไรเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแล้วถ้าเราไม่รู้อย่างเงี้ยเราก็ต้อง
ก็ต้อง
ไปถามนักกีฬาที่รู้กันเลยค่ะ
จะเป็นกีฬาที่มาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็การเล่นเนี่ยจะมี สอง ประเภทเนาะ ก็จะมีร่ายรำนะคะ performance นะคะ กับประเภทต่อสู้นะคะ แล้วก็ร่ายรำเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเดี่ยว คู่ แล้วก็ทีมนะคะ ส่วนต่อสู้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นรุ่นน้ำหนัก ก็ฝากเพื่อนๆจุฬาอย่าลืมมาเชียร์พวกเรานะคะ ส่งน้อยแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะไปดูซอฟต์บอลมาด้วยนะคะ ซึ่งแต้มของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบสุดยอดเลยค่ะ ก็คือ สิบห้าศูนย์ ด้วยกันค่ะ
ก็เราก็ไปดูแบดมานะคะ กระโดดตบแบบแบบลอยเหมือนลอยได้
เราได้ไหมคะแต้มนั้นเราได้ไหม
ไม่ได้ ถึงแม้ว่าการแข่งขันในวันนี้จะยังไม่ดุเดือดมากนะคะ แต่ว่า
ไฮไลท์ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือพิธีเปิดค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าพิธีเปิดของเรานะคะ เป็นยังไงนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะจากที่ได้ไปเชียร์มาวันนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยมีความเป๊ะมากแล้วก็เก่งมากรู้เลยว่าซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงจริงๆนะคะ
จริงค่ะจริงค่ะพี่ใสอย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจนะคะมาให้กับทัพนักกีฬาจุฬาลงกรณ์ของเราด้วยนะคะ สามารถติดตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย แล้วพบกันใหม่นะคะกับ See you Game On
See you Game On!
บ๊ายบาย